今天和林老师来学季节吧มาเรียนรู้คำศัพท์เรื่องฤดูหรรษากันเถอะ同学们你们好สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของฤดูค่ะ ฤดูในภาษาจีนเราจะพูดคำว่า จี้เจี๋ย อีกหนึ่งรอบนะคะ จี้เจี๋ย เก่งมากๆค่ะ เอ๊ะว่าแต่ในประเทศไทยของเรามีกี่ฤดูกันคะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ ทั้งหมดสามฤดู เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฤดูร้อนก่อนเลยนะคะ ฤดูร้อนในภาษาจีนเราจะพูดคำว่า 热季 อีกหนึ่งรอบนะคะ 热季很棒เก่งมากๆค่ะ ต่อไปค่ะ ฤดูที่สอง ฤดูฝน ฤดูฝนในภาษาจีน เราจะพูดคำว่า หยู่จี้ อีกหนึ่งรอบนะคะ หยู่ จี้ ต่อไปฤดูสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ฤดูหนาวในภาษาจีน เราจะพูดคำว่า เหลียงจี้ อีกหนึ่งรอบนะคะ เหลียงจี้ เหินป้างเก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนในเรื่องของฤดูต่างๆในประเทศไทยไปแล้ว ต่อไปเราซื้อมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะส่วนเป้ยห่าวแล้วมะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ กฎกติกาการเล่นเกมกับเราซื้อก็คือ ให้เด็กๆฟังเสียงดีๆนะคะว่าแต่ละเสียงอยู่ในฤดูอะไร ถ้าเด็กๆฟังเสียงนั้นแล้ว ให้เด็กๆตอบเป็นภาษาจีนนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเสียง ที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง หยู่จี้ ข้อที่สอง เร่อจี้ เก่งมากๆค่ะ เร่อจี้นั่นเอง ต่อไปเสียงที่สองแล้วนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง เร่อจี้ ข้อที่สอง เหลียงจี้ เก่งมากๆค่ะ เหลียงจี้นั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ข้อที่สาม ข้อที่หนึ่ง เหลียงจี้ ข้อที่สอง หยี่จี้ เก่งมากๆเลยค่ะ หยี่จี้นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆ พายพายโฉให้ตัวเองหน่อยค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ เราซื้อมีอีกหนึ่งใบงานเพื่อให้เด็กๆได้ทบทวนเรื่องฤดูนะคะ คำสั่งก็คือให้เด็กๆระบายสีฤดูตามคำศัพท์ภาษาจีนที่เราซื้อให้มาให้ถูกต้องนะคะ และต้องสวยงามด้วย สำหรับวันนี้เราซื้อขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใจเจียนแล้วพบกันค่ะเด็กๆ